กลับมาอีกแล้วครับกับ Okuma Azores ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเบอร์ แปดพัน นะฮะ เบอร์ แปดพัน บอกไว้เลย Okuma Azores Made in China คือ Made in ที่เดียวเลยนะครับ ผลิตที่เดียวเลยนะฮะ เป็น Azores เบอร์ แปดพัน มาดูใกล้ๆ กล่องขยับขยับนี่ครับ ลูกปืน หกบวกหนึ่ง รอบ ห้าจุดสี่ เก็บสายหนึ่งรอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน โอ้แม่เจ้า
ล็อกสูงสูง
ม้วน ม้วนหมุนหมุนรอบเดียวได้เมตรกว่าเลย
ล็อกสูงใหญ่
โห
ล็อกสูงด้วย
น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กรัมนะครับ แรงเบรก ยี่สิบ กิโล น้องๆ น้องๆ Attitude
ใช่
น้องๆ Attitude นะฮะ ดูครับการจุสาย สายที่จุเข้าไปดูตามนี้เลย ไม่พูดมาก ไม่พูดมาก มาจาก okuma fishing dot com กล่องเป็นยังไง รูปร่างหน้าตากล่อง
ลองลองลอง
รุ่นใหม่เป็น เป็นแบบนี้แล้วนะ
ก็เป็นเรื่องเรื่องเดิมเลยครับเลี้ยงกล่องเฉย
ใช่ รุ่นเดิมเปลี่ยนกล่องนะฮะ
ๆเลี้ยงกล่อง
มา แกะเลย เราบอกดีเทลกันไปแล้ว คลิปนี้สั้นๆนะ อ่า โอ้ เบอร์ แปดพัน
ใหญ่ก็ไอตัวอลูมิเนียมเยอะครับ
คือ คือถ้าเจอฉลามขึ้นมา ขว้างรอกใส่หัวฉลาม ฉลามตายเลยเนี่ย
แน่นอน กล่องนี่เกินเกิน
<laughs> โอ้ แต่สีสวยนะ
เกินกี่โลแล้วเนี่ย
แต่บอกเลย แขนดูแข็งแรงมาก
แรงครับ
แขนกว้านสายนี่แบบใหญ่
แรง
ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาด
ใหญ่ ใหญ่ขนาดไม้บอกใหญ่ขนาด ดูครับ สปูลก็ใหญ่ ตัวรอกก็ใหญ่ แขนเป็นแบบเกลียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
แขนเกลียว เนื้อเป็นโลหะ น่ะเย็นเย็น
แล้ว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 
บอกเลย เย็น ดูครับ ดูดีเทลตรงนี้ครับ มีอะไรอะ System Mechanic Stabilizing นะ เขาเรียกว่าอะไร มีการสั่นแกน แกนเขาตั้ง balance มาแล้วนะ
ปลาลั่นของโรเตอร์แล้ว
อ่า balance ของ rotor rotor ก็คือตัวนี้ ลื่นไหมคุณไม้
เลื่อนอยู่ครับเลื่อนอยู่ครับ
รอบเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ห้าจุดแปดตัวสูงมากนะสูงนะ
ห้า ห้าจุดสี่
ห้าจุดสี่เพราะว่ามันล็อกสูงมากสำหรับตัวตัวเนี่ยมันล็อกใหญ่ปกติเราล็อกมาตามลองตามลองสี่จุดเก้าประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ห้าจุดสี่ก็ถือว่าสูง
ใหญ่ไหม แปดพัน
ย้ายย้ายของแล้วของละ
ใหญ่มาก เอางี้ถ้าใส่ประมาณ พี อี ไม่ ไม่เอา พี อี สาม พี อี สาม มัน มันไม่ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แท้จริง
อ่ะอ่ะอ่ะ เอา พี อี ห้าละกัน
อ่า เริ่มต้น พี อี ห้า เท่าไหร่กี่เมตร
พี อี ห้า สี่ร้อยเมตร
พี อี ห้า สี่ร้อย เมตร ก็คือสี่ม้วนเลยนะ
ใช่แล้วแล้วก็
ม้วนละร้อยเมตรนะ
ตัว พี อี สี่ สี่ร้อยแปดสิบเมตร
พี อี สี่ สี่ร้อยแปดสิบ
ได้กับห้าม้วน
โอ้ เอางี้ถ้าจะใส่ผมแนะนำเล่น พี อีแปด
ห้าครึ่ง
พี อี เก้า ดีกว่า
เอ่อพี่หกพี่แปดได้
จะได้ประมาณสักสองร้อยเมตร สองร้อย สามร้อย เมตรนะ ลองดูแล้วแต่หน้าตัดสายของ พี อี นะฮะ
ใช่
ถักอะไรก็ต้องว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะ แต่โดยรวมแล้วสีสวยแขน ดูขอดูแขนหน่อย น็อปนี่แบบดูดิ เต็มมือ <laughs> เต็มเต็มมือเลยน็อปนี่นะ
ใช่ครับเป็นมือครับ
เต็มมือนะฮะ เป็นน็อปเขาเรียกว่าอะไร จะเป็นยาง
ยางครับยางแข็งครับ
ยางแข็งนะฮะ แขนมีโลโก้ Okuma เอาเรามาหมุนรอกให้ดูดีกว่า หมุนรอบๆเลย ขอดูลักษณะโครงสร้างของตัวรอกนะฮะ แขนสวยนะ อืม แขนสวย ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน อ่า ดูครับ สวยนะ ถือว่าสวย
เออเป็นเลย
น้ำหนักน้ำหนักก็ถือว่าหนัก หนักเอาการเลยแต่ถ้าเล่นปลาใหญ่ก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้ว
หนักครับหนักเลยแล้ว เออมันอีกสองคลิปจะเป็นกิโลแล้วอ่ะ
อืม น้ำหนัก เจ็ดร้อยสี่สิบแปด กรัมอ่ะ
เออก็น่าจะสามหรือสี่สอง
ขอถอดฝาดูหน่อย
อ่าตอนนี้มันจะเป็นเบรกคอตู้มันจะเป็นเบรกสองชั้นตู้ด้วยครับ
เบรกสองชั้น
อันนี้ก็
อ๋อ นี่ฝามีกันน้ำด้วยนะฮะ
อันนี้คือเบรกถังเล็ก
อ๋อ
แล้วก็
บนนี่จะเล็กนะ บนนี่จะเล็กนะ
แต่แต่
อ่า แต่
แต่เข้าไปข้างใน
กลับมาปุ๊บเป็นแผ่นใหญ่เลยจ้า
เดี๋ยวครับก็จะบอก
แผ่นใหญ่
จะบอกให้
แผ่นใหญ่อยู่ตรงนี้สองชั้นนะ เป็นระบบเบรกสองชั้นนะฮะ
จะบอกให้
แกน แกนโคตรใหญ่
แกน แกนอันนี้ใหญ่กว่าของภายเนี่ยเมื่อกี้อย่างเยอะ
อ๋อ แกนคุณไม้บอกว่าแกนจะใหญ่กว่าของไพโอเนียไปเยอะเลยนะ
อย่างเยอะ เมื่อกี้เยอะ
ไพโอเนียนี่เมื่อกี้
เยอะ
อ่า คลิปที่ผ่านมาจะเป็น อ่า ไพโอเนีย แอตติจูด
อ่า
นะฮะ รุ่นอะไรนะ เซอร์
Altitude เอส วี Sovereign ไอตัว Sovereign
ซอฟวิน ซอฟวิน แอตติจูด เอส วี ซอฟวิน นะฮะ แกนยังสู้ Okuma ไม่ได้นะ
แกนแกนก็คือว่าใหญ่
แกน Okuma Azores นี่สู้ไม่ได้เลยนะ
ใหญ่มาก
ดูครับแกนแบบ บิ๊กบึ้มมาก บอกเลยบิ๊กบึ้ม
แข็งแรงแข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงแน่นอน สายกระชาก สายวัด สายโหด เบอร์ แปดพัน เอาเลยไปอันดามันกันตัวนี้นะ เอาอยู่สายบึกนี่ สบายสบาย บอกเลย สบายสบาย
แต่ไปได้
เอาบึกไซส์ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โลนี่ เหลือเหลือ
เรือเรือใหญ่กว่านั้นเรือเหลือ
<laughs> เหลือเหลือ นี่เป็นเบอร์ใหญ่สุดใช่ไหม ของ Okuma Azores
อ่าน่าจะแต่ไม่แน่ใจ
น่าจะนะเท่าที่
เพราะว่าเราเราเราไม่มองไปเรือใหญ่กว่านี้อยู่แล้วครับ
เออ
เราอยู่ภาคเหนือครับ
ใหญ่กว่านี้เราไม่เอาแล้ว เราอยู่ภาคเหนือครับ ใหญ่สุดเบอร์ แปดพัน นี่ก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่มากไม่มีที่ตกแล้ว
น้อย น้อยเรือใหญ่
สายเขื่อนนี่ก็ถือว่า
เครื่องไม่ได้มันต้องเป็นปลาบึกอย่างเดียวครับ
อืม
ภาคเหนือภาคปลาบึก
ใช่
อย่างเดียว
ปลาบึกปลาบึก
ใส่อย่างเดียวครับ
โอ้ปลาบึกนี่เล่นสบายๆอ่ะบอกเลยเปิดเบรกไม่ต้องหมดก็ได้อ่ะอัดเข้าอย่างเดียวอ่ะถ้าสายไม่ระเบิดนะ
ใส่ใส่ยา
เออใส่สายใหญ่ ราคาเป็นไงคุณไม้
อ่าราคามันจะขึ้นจากไอ้เบอร์หกพันนิดเดียวครับมัน อยู่สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโอ้ถูกกว่าไพโอเนีย
แพงกว่า
แพงกว่าเหรอ
แพงกว่าภายในสองพันกว่า
ไพโอเนียเท่าไหร่อ๋อไพโอเนียสองพันกว่าบาท
สองพันหกร้อยเก้าสิบ
อ๋อแต่ตัวนี้สามพัน
บาทครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะฮะกับ Okuma Azores เบอร์ แปดพัน นะครับ นี่ ตามนี้สี
สี่สวย
สีตามนี้ดูครับรูปร่างหน้าตา เอาละไปกันก่อนกับราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ค่าจะส่งอีกแปดสิบบาท
อ๋อ
หนักมาก
ราคาค่าส่งไปตัวนี้ก็ขอร้อยครับ
อ๋อไม่ได้แปดสิบไม่ได้
มามาว่าอันนี้
คุณไม้ขอร้อยหนึ่ง
อันนี้มันหนักครับ
เออ
เบอร์เบอร์นี่มาได้ครับมันหนักมากครับ
คุณ คุณไม้ขอร้อยหนึ่งโอเค คือเฉพาะค่ากล่องมัน ค่ากล่องไม่เท่าไหร่นะแต่ค่าส่งมันจะ
นี่ค่าส่งเป็นสิบสองบาทแล้ว
พุ่งเข้าไปแปดสิบสองบาทแล้วนะฮะ
กองบวกอะไรอีกครับ
เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่มารับเราก็เอาเงินให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะคนมารับสินค้าจากร้านนะครับเอาละ Azores เบอร์ แปดพัน ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจะส่ง EMS อีก หนึ่งร้อย บาทนะฮะไปกันก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับบาย